ข้อความตรวจสอบอีกแล้ว พี่ยูพี่พี่ยูผีป่าเล่าอ่านภาษาอีสานบ่ออกแล้วปึกเนาะปิดกันหมดปึกกะลืมเนาะกระท่อมพินแค้นเย่มือนี้ตื่นมาพอพอดี สวัสดียายไพ่สวัสดีกระท่อมพินแค้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sao Tum บ้านตำแยนะคะ กับอีกหกล้านดวงใจและสองนิ้วโป้งเด้อ สาวตุ้มมาปอกหน่อไม้คือเก่าไปลักหน่อไม้มา ตื่นมาพอพอดีติกระท่อม เจ้านอนเป็นอยู่ติคือว่าสอดแจ้งซุมือว่าอันนี้เป็นไม้ไผ่เลยไหม ไม้ไผ่ก็เอาเพราะว่า คือนอนคือว่าสอดแจ้งซุมือแท้เจ้าไปเอาหมอลำสิได้มาเบิ่งกระเลือกกระดอก บุ้ยคือแม่นแม่ค้าบัดนี้เอ้าเป็นแม่ค้ามาแต่เหิงเลยเด้แต่ว่า แต่ว่าอุ้ยมาแข็งแข็งมาสิเนาะฮักจนดังโปะแม่จนว่าเป็นเสียนแม่ แต่ว่าบ่ปากไปไอ้ดังซื่อๆเป็นแม่ค้าแบบว่าลักษณะว่าลูกค้าสั่งจังเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเลาะขายหั้นนะลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าตั้งแต่ สมัย อยู่บ้านทั้งเขากับอดีตสามีพุ่นขอความตรวจสอบอีกแล้ว กระท่อมนอนบ่เป็นหรอกว่าซั่นแล้วขยันว่าซั่น คนบุรีรัมย์สวัสดีจ้าว่าซั่น แค่ยายไพ่เพิ่นว่าแค่เห็นเธอยิ้มเราก็มีความสุขบุ้ยคือเป็นแม่ค้าบัดนี้เป็นแต่โดนแล้วคนบุรีรัมย์สวัสดีจ้าคนบุรีรัมย์อยู่ไส เอาแล้วเป็นคนบุรีรัมย์ติอันกระท่อม แม่นซั่นบ่ เกิดหนองหงส์บุรีรัมย์ครับว่าซั่นเอ้าจะเป็นคนหนองหงส์ติ บัดใดนะจะฮู้จักผู้ใดผู้หนึ่งบ่คนหนองหงส์นี่ล่ะ ไปนำทื่นให้แน่ เจ้าหัวไปที่นี่เลขสนายยายไพ่บอกมาซะโดยดี เมื่อวานนี่สาวตุ่มว่าหยังนอกกะเล่าเนาะ เออเพิ่นไปต่อยห้างห้างผึ่งห้างนิ่มกินน้ำหวานมันโว้ยไล่ตากูสิหา <laughs> สาวตุ่มว่าก็สมัครโพดมาเหลือแต่กูหลุดสิเอียว่าซั่น เพิ่นละตอบมาว่า เอ้ากับมือหนึงทายกับมือหนึงก็เอาเนาะต้นไม้ก็มีแต่น้ำว่าซั่น มันก็สั่นธรรมดาล่ะทนอดเบิ่งเอาเนี่ยบ่อดหีแม่แล้ว เอาก็เห็นเจ้าเอิ้นเล่าคุณน้องพอ <laughs> นั่นละ ก็เลยเอิ้นเล่าว่าพ่อใหญ่น้องพวกก็สิเอิ้นมื้อนี้ละพ่อใหญ่น้องอันตะกี้ก็บ่เอิ้นดอกเพราะว่า เพราะว่าเราเขียนว่าบุญบั้งไฟน้องหงก็เลยเอิ้นเล่า <laughs> ก็เลยเอิ้นเล่าพ่อใหญ่น้องพวกก็สิเอิ้นมื้อนี้ละเพราะว่าเราเอิ้นสาวตุ้มแม่ใหญ่แหม ก็เลยสอบกลับ <laughs> ก็เลยปอกปอกแม่นใส่ทั้งโต๊ะนี่ล่ะ ก็เลยเอิ้นแล้วว่าพ่อใหญ่หนอง <laughs> ไปไสล่ะว่าซั่นบ่จักแล้ว คนคนบ้านเจ้าซื้อ <laughs> กระท่อมซื้อกระท่อมกระท่อมนี่จักว่ามันกระท่อมหรือว่ากระต๊อบหรือมันหยังหรือมันกระท่อมน้ำกระท่อมเด้อ แต่ว่าคันเอิ้นลักก็เอิ้นลักกระท่อมตั้งแต่เห็นเราใหม่ๆโอ้ยแม่มันแก่แล้วเด้มันสิกินได้ <laughs> นะคะ อันเหล้าแม่มันมาแล้วก็แล่นฟ้าวแล่นนะจักอันใดแก่อันใดอ่อนบ่สนเลยเอามาไว้ก่อน <laughs> อีต้องถามกระท่อมว่าซั่นเฮ้ยกระท่อมเราเข้ามานี่เราเบิ่งซ้ำบ่บ่แม่นเรานอนต่อคดจำกองแล้วบ่ ตรงนี้ซะมาแก่แท้ <coughs> ปาดแบบ เอาไปเฮ็ดอัน ต้องถามกระท่อมเอาไปเฮ็ดแบบแนวเป่านะ <coughs> ปาดเอาแม่นตัว ไอ้บอมอยากอึดเว้ย นะคะ อันเล่าซื้ออีหยัง อยู่ครับว่าซั่นอยู่อยู่แต่ว่าเราบ่ปาก เล่าซื้ออีหยังแล้วเอ้าเจ้าบ่ได้รู้จักเล่าว่ายายไผเจ้าจะมาทำท่า ตัวต้มหลอกล่อหลายแล้วว่าละมักเจ้าอย่างรุนแรงกระท่อมตอบมาว่าซั่น เล่าว่าอ้ายพ่อใหญ่น้องนั่นเล่าว่าเราฮักยายไผอย่างรุนแรงกับอีกผู้หนึ่งฮักเมียฝรั่งว่า รักแท้แม้ไม่ได้ครอบครองว่าซั่นเลย ผู้ใดครับว่าซั่นเบิ่งนี่หน่อไม้มันแก่แล้ว เอ้าพ่อใหญ่น้องกระท่อม แล้วรูปหล่อหล่อแต่ว่าเราไปหาตีห้างมิมห้างผึ่งจังว่าคนหล่อๆจังได๋ซะมาหากินเก่งแท้ว่าซั่นได้ <laughs> ก็เลยว่ามันแม่นอยู่บ่นะเพิ่นสิขี่มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้างเพิ่นสิขี่ บาดนี้ สาวตุ้มบ้าน ไข่หำเจ้าสิบ่อนเขียวเบิดบ่ถ้าสิฮอดสวีเดน <laughs> เอ้ยว่าซั่น